แชร์เทคนิคใช้ AI ช่วยแกะ Prompt สร้างภาพจากภาพต้นฉบับที่เรามีทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว คลิปนี้ดูให้จบห้ามเลื่อนผ่าน แล้วก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะว่ามีทั้งไอเดียต่อยอดสร้างรายได้ การเขียนคำสั่งเบื้องต้น ให้ AI สร้างภาพอย่างใจที่เราต้องการ ถ้าพร้อมแล้วกดให้ครบทุกปุ่มแล้วมาดูวิธีทำเป็นประโยชน์นำไปใช้งานได้จริง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้หน่อยนะ ขั้นแรกนะ พวกเราเข้าไปที่แอป ChatGPT ที่เราโหลดไว้ในโทรศัพท์ จากนั้นเราจะไปอัปโหลดภาพที่เราเก็บไว้ในโทรศัพท์นี่ อย่างเช่นอันนี้ต้องการรูปแมว ต้องการสร้างภาพแมวจากภาพต้นฉบับที่เรามีอันนี้อ่าแมวสองตัวนอนน่ารักน่ารักอยู่แบบนี้ อยากจะให้ AI ลองสร้างภาพแนวนี้ดูนะคะ เราก็ใส่ prompt ให้เขาไปเลย คุณคือ Prompt Engineering นะคะ แล้วก็คุณจะต้องช่วยแกะ Prompt จากรูปภาพที่ฉันแนบไปให้คำสั่งก็จะเป็นประมาณนี้ โดยจะต้องตอบกลับเป็น prompt ตอบกลับห้า prompt โดยแต่ละ prompt จะต้องสไตล์รูปภาพที่แตกต่างกันนะคะ สวยงามเหมาะกับการขายภาพนี่ prompt อันนี้จะมีครบทุกส่วนนะคะ คุณเป็นใครคุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้องตอบกลับแบบไหน เราก็ยิง prompt เข้าไปเลย เขาก็จะตอบกลับออกมานี่ เขาจะตอบกลับห้า prompt เลยนะคะ <coughs> เราก็รอเขาตอบหนึ่งสองสามสี่ห้าจนครบอ่าทีนี้ ต่อไปนี้นี่ตอนนี้เราได้ prompt สร้างภาพนะ ได้มาห้าสไตล์ด้วยทีนี้เราจะทดลองกันว่ามันใช้ได้จริงไหม ให้เราทำการ copy prompt เราจะมาลองที่ prompt แรกนะคะ นี่ทำในโทรศัพท์เครื่องเดียว คัดลอกไปเลยค่ะ คัดลอก คัดลอก prompt ที่หนึ่งไปนะคะ จากนั้นเราจะไปที่แอป Leonardo AI ที่เราโหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์นะ เข้าไปใน Leonardo AI ที่เป็นพระเอกของเราวันนี้เลยนะแอปนี้ใช้บ่อยมากๆ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Image Generation นะคะ แล้วก็วาง prompt ลงไปในช่องป้อน prompt นี้อ่า prompt ก็จะมาอยู่นี้กด add ค่ะ นี่เราจะให้ image guide เขาไปด้วย เราจะให้ภาพต้นฉบับเขาไปด้วยนะคะ เราก็จะเลือก photo gallery นะคะ ก็เลือกภาพจากในโทรศัพท์เรามาเลย ก็จะเป็นรูปแมวที่เราใช้แกะ prompt นั่นแหละ จากนั้นเรากด setting นะคะ แล้วก็มาเลือก image dimension นะคะ เลือก สิบหกต่อเก้า เราอยากได้ภาพแนวนอนในตัวอย่างเนาะ เลือก สิบหกต่อเก้า จากนั้นเราก็ปิดหน้านี้ไป ไปกดที่ตรง dynamic ค่ะ เลือกสไตล์ของรูปภาพ ถ้าเราเป็น dynamic เริ่มต้นเนี่ย คือเราจะปล่อยให้ AI Leonardo AI เนี่ยเขาทำการสร้างตามใจนะคะ กดส่ง prompt เข้าไปเลย AI ก็ทำการสร้างภาพให้เรา นี่ออกมาแล้ว gen ออกมาทีละสี่ภาพค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นภาพ dynamic นะคะ ปล่อยตามสไตล์ของ AI เขาเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นภาพแล้วก็ prompt ที่เขาทำมาให้ด้วยนี่ ภาพเนี่ย dynamic ก็จะได้แมวน่ารักน่ารักคล้ายกับที่เราป้อนให้เขาไปเนาะ ทีนี้เราสามารถมาเลือกสไตล์อื่นได้นะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นสไตล์อื่นกัน อย่าเพิ่งกดข้ามนะจ๊ะ ยังไม่จบยังมีหลายเทคนิค ทีนี้เรากลับมาที่ ChatGPT นะคะ มา prompt ที่สองบ้าง Copy ไปวางจากในช่องนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลือกเป็นสไตล์ Portrait ไว้เนาะ แล้วก็กดส่งคำสั่ง ในรอบนี้เราจะเลือกสไตล์ Portrait นะคะ นี่ออกมาแล้วสไตล์ portrait ก็จะเป็นแบบลองกดดูซิเป็นแนวแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะเนาะแนวแบบละมุนละมุนนี่เนี่ยภาพแนว portrait นะคะ นี่เป็นแบบนี้นี่ เรามาดูอีกสักสไตล์หนึ่งดีกว่านะคะ portrait เนี่ยเราลองเปลี่ยนเป็นเล่นสไตล์นี้บ้างอ่าสไตล์ pro film photography อ่าลองเลือก pro film เลือกโหมด pro film มาลอง gen กันดูนะคะ มาที่ prompt ที่สามเพราะว่าเราจะเรามีตั้งห้า prompt เนอะเรามาลองเล่นอีก prompt หนึ่งวางลงไปช่องป้อน prompt เลย แล้วก็ส่งคำสั่งป้างลงไปเลยอ่ะทุกคน รอ AI กำลังสร้างให้เรา นี่นี่สไตล์ photo นี่ก็จะเป็นแบบออกแนวภาพถ่ายเนอะดูสมจริงหน่อย น่ารักอะก็จะออกเป็นแนว photography ดูสิดูแมวของเรานี่ แนวโหมด photo pro film นี่ นี่เป็นไง เอาไปใช้เป็นไอเดียต่อยอดได้หลากหลายเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับความรู้วันนี้ที่เรานำมาฝากนะคะ เราใช้เจ้าตัว Leonardo AI สร้างภาพให้เรานะคะ เลือก select สไตล์ได้หลากหลาย ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะคะ ลองเล่นสไตล์ดูมีเครดิตให้ใช้ฟรีแล้วเราได้ใช้ ChatGPT เริ่มต้นเนี่ยจากภาพต้นฉบับแค่นั้นเองนะคะ ใช้คำสั่งให้เขาสร้าง prompt ขึ้นมาแล้วเราเอาเข้าไปใน Leonardo AI ให้เขา gen ภาพให้เรา ทั้งหมดนี้เราไม่ต้องเสียเวลานั่งจินตนาการ prompt เองว่าเอ๊ะ prompt ที่เราป้อนไปมันจะออกมาเป็น prompt แบบไหน เราสามารถให้ AI ช่วยคิดได้แนะนำไปสร้างภาพได้เลย ย่นเวลาได้เยอะนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ repost ออกไปให้เพื่อนๆเห็นเป็นวงกว้าง ให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรู้ตระหนักรู้กันว่าเราควรจะมีความรู้ในด้าน AI เราต้องใช้ AI เป็นได้แล้ว เพื่อนำมาพัฒนาทักษะให้ตัวเอง เริ่มต้นที่คนเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนต่อยอดได้เยอะ วันนี้จ๋าเชษฐ์สุดาลาไปก่อนบาย